เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับนี่ฮะ คันนี้เข้ามาแบบ ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับคันนี้ ไปครับไปดูสเปคกันครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ คัสซีอะไรตัวถังเป็นของอะไรนะครับ แล้วก็ เครื่องเป็นรุ่นไหนนะ ไปไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับนะฮะ เป็นรถท่าน้ำนนท์นะครับเมืองทองธานีนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนะฮะ คันนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณสิบเมตรนะครับ เข้ามาเมื่อคืนนี้ครับผม เข้ามาแบบไม่รู้สึกตัวเลยครับเขาไม่ได้ปลุกเลยนะครับ นะฮะ คันนี้ เข้ามาตอน กลางคืนนะครับคันนี้นะ ซับสว่างนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะ มาวินกาฬสินธุ์นะครับมีรถหลายคันครับ อู่นี้นะ นะฮะใครหาตู้ไป ทำเป็นรถบ้านนะครับ ต่อมาได้ครับ นะฮะเป็นสเตนเลสนะครับนะฮะดูฮะ เห็นขาวๆเฟืองท้ายเป็นของนิสสันนะครับ นิสสัน ยางใช้เป็นยางเก้าร้อยนะครับข้างหลังก็โล้นหน่อยนะฮะ นี่ฮะเบอร์สาม สนามบินน้ำน่าจะมาหลายคันแล้วนะครับ สายนี้นะ โอ้ยางหน้า วีสโตนนะครับ ยางเก้าร้อยสวยอยู่นะฮะ โอ้คัสซีน่าจะเป็นของนิสสันนะครับ คัสซีนิสสัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คัสซีของฮีโน่ครับเป็นคัสซี ของฮีโน่นะครับขออภัยนะครับโค้ดก็ บี เอ็กซ์ สาม สองศูนย์นะครับ นี่ฮะ สนามบินน้ำนะฮะ ซับไพลินนะครับป้ายข้างบน เอามาเมื่อคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ เออ เออโอ้ติดอะไร
ป้ายทะเบียนนี่มา
บ่มี
อืมไปซื้อตัวไหนมาที่ไหน
โอ้ โอ้ โอ้เดินรู้แล้วครับผม นะฮะเบาะสองสอง โดนรื้อเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ คันนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณสามสิบกว่าที่นั่งนะฮะ นี่ฮะ โอ้ข้างบนเป็นสเตนเลสนะครับเนี่ย เอาไปไม่ต้องไปตีฝ้าเลยครับเนี่ยสวยเลยเนี่ยสเตนเลสเงาเงาเลยครับนะฮะตู้ตัวนี้ โอ้โห นะครับไม้แผ่นใหญ่นะครับ ไม้น่าจะเป็นหน้า แปดนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นหน้าแปด ไม้พื้นนะครับ ใครลืมหมวกทหารไว้ โอ้ภายในยังไม่ผุเลยนะ อันนี้อะไร โอ้รังกุญแจครับเนี่ย โอ้ตู้ลำโพงข้างหลังครับหายไปดอกหนึ่งครับ ตู้ลำโพง นี่หน้าสิบสองเลย ตู้ลำโพงหน้าสิบสองนิ้ว เดี๋ยวดู ใคร รู้ เออไม่ อืมนี่ไม่มีครับ เดี๋ยว ดูตังค์ก่อนพอมีตังค์ไหม นี่มาแล้วกล้วยหอม
บ่เขาเจ้าใส่ปลูกใส่กันตัวนี่ มันบ่งัดบ่ออกบ่ไหม
มันงัดแล้ว
เอ๊ะ ผู้ใดอยู่งัด
มีคนงัดแล้ว เนี่ยลำโพงสวยๆเลยลำโพงเอ้ยไม่ใช่ลำโพงพัดลม ใหม่ๆเลยใครจะเอา มีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับ พัดลมตัวละสี่ร้อยครับมาเลือกเอาเลยครับ อันนี้ ไอ้อย่างนี้ไอ้กิน เบิ่งได้ไอ้กินไม่ใหม่กิน
เอาไปใส่ยากหนึ่ง
โอ้ท่อยาง
โอ้ก็อยากออกไปต่อ
ท่อยางกรองอากาศ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ ถังน้ำมัน ซอกก่อนนะครับซอกก่อน น้ำมันอะไรเนี่ย โอ้กาอะไรนี่ครับนี่ฮะ โอ้ปีก็โดนรื้อแล้วนะครับนี่ฮะ โอ้นี่ครับ หม้อแปลงครับ ไฟยี่สิบสี่เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ เอ้ย เอ้ยเอาทำไมไม่ขึ้น ติดเลย อืม โอ้มีลูกบล็อกด้วยครับ บล็อกล้อ มีของขังไหม เฮ้ย ถ้ายกเครื่องมาขึ้นวะยกอันนี้คือ ยกมาไหนกี่ยกมาขึ้นวะ โอ้นี่ครับ ขยาย ติดยังวะ ยกนะพี่ เอายกใส่กัน
มันมีแนวกอบ่เดี๋ยวนี้
หืม โนมีเด้
อืม
นี่วะ หืม นี่เป็นยังวะ
ต้องค่ายเอาหน่อย
เดี๋ยวผมยกให้ดูครับ เป็นเครื่อง พี อี นะครับนะฮะ เครื่องดีเลยนะครับตัวนี้ เป็น พี อี ธรรมดานะครับ น่าจะอยู่ราวๆสองร้อยสี่สิบแรงนะครับตัวนี้ พี อี สองร้อยขึ้นอยู่แล้วครับเครื่องตัวนี้
อืมงัดถอดตกลง
นะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะครับ โอ้ลำบากนะครับ นะฮะ ตู้สแตนเลสนะครับตัวนี้ ใครหาตู้ไป ทำเป็นรถบ้านนะครับก็ลองมาติดต่อดูครับ ประมาณสิบเมตรนะครับคันนี้ ท่าน้ำนนท์นะครับ อ่า นะครับผมฝากไว้ด้วยครับกับรถ บัส ท่าน้ำนนท์ เมืองทองธานีนะครับใครหารถ คันนี้ หรืออะไรนะครับอะไรหาอะไรชิ้นไหนก็ติดต่อมาได้ครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ลูกค้าโทรมา ไม่ค่อยได้รับสายนะครับบางทีก็ยุ่งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะครับ หรือ ว่างๆเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ